คลิปนี้สิพามากินขนมถั่วแปบจ้า แพ็กเกจแบบนี้ ยี่สิบเก้า บาท ได้มาจากเซเว่นเอ้ยเซเว่นมีถั่วแปบมาเพื่อนๆ เซเว่นมีถั่วแปบแต่แบบว่า เพิ่นแช่เย็นมากเนาะ อันนี้ก็ซื้อกลับมาบ้านเลยยังบ่ได้เวฟเลยเนาะ แต่ก่อนเวฟเพิ่นบอกว่าให้ฉีกน้ำตาลออกก่อนเนาะ เดี๋ยวไปฉีกน้ำตาลแป๊บนึงแล้วก็ มาชิมแล้วก็รีวิวเลย เอ้ย เดี๋ยวมากินถั่วแปบกันจ้า ไปเวฟมาละจ้า มากินถั่วแปบกันเนาะ อันนี้ เพิ่นก็สิมีน้ำตาลให้เนาะจ้ะ เอาไว้โรยเนาะจ้ะ นะมาแกะกินกันเลย โอ้โห ควันยังขึ้นอยู่เลยจ้ะ หอมจ้า หอมบักพร้าวแล้วก็แบบถั่วเหลืองอ่ะ นี่จ้ะ เป็นแบบนี้ ข้างหน้าเพิ่นเพิ่นบอกว่ามีสี่ชิ้นเนาะ เดี๋ยวเรามา นี่ ไอช่องใส่น้ำตาลเพิ่นให้มา เดี๋ยวเรามาฉีก ฉีกน้ำตาลโรยก่อนกินเนาะจ้ะ น้ำตาลหอมหอมหอมงาขาวกับงาดำ นี่พอโรยน้ำตาลแล้วแบบสวยอ่ะ เฮาอย่าเพิ่งโรยหมดเนาะจ้ะเพื่อนๆเพื่อแบบว่าไผบ่อยากกินหวานมากอย่างแบบนี้ อันนี้เฮาก็สิเหลือเอาไว้ นี่โอ้โหเห็นไหม น้ำลายไหล อันนี้แบบสีเขียวอ่อนนะ เพิ่นบอกว่าเป็นแป้งบางนะจ๊ะอันนี้ กินแล้วนะ กินแล้วรีวิวให้ดู อืมหอมอ่ะ แป้งบางนุ่มจ้ะ มีสี่ชิ้นนะ กินตอนอุ่นๆนะจ๊ะแซ่บดีอ่ะ เออ กินตอนอุ่นๆอ่ะ อืม แบบขนมไทยโบราณเฮานี่แบบว่าเป็นเอกลักษณ์เนาะแบบว่ามันอร่อยอ่ะ เออ อร่อยหอมอะไรแบบนี้ ทำไมไผมักกินหวานก็เทให้หมดเลยเนาะจ้ะ แต่เราจะเทใส่อีกช่องหนึ่ง ชิมไหมคะตากล้องมันอร่อยอ๋อไม่ชิม ฉันบอกกินเนาะจ้ามันเนี่ย สี่ชิ้นจ้า สีสวยมีสีชมพูกับสีเขียวอะ แต่ที่จริงเราเห็นแต่สีชมพูกับสีเขียวนะแต่นี้เหมือนแบบเหมือนมีสีสีสีเลยอะ นี่จ้ะเฮ้ยกินตอนร้อนๆอร่อยอะกินตอนอุ่นๆอะ อืม อืม เสียดายถั่ว อร่อยจ้า อร่อยมากแป้งนุ่ม หวานกำลังดีแล้วก็หอมมากๆหอมแบบงาขาวงาดำ อร่อยดีมีประโยชน์ยี่สิบเก้าบาทอยู่เซเว่นไปหามาชิมได้เลยจ้าเอาไว้พรคลิปหน้าสิภาพยังอีกขอบใจไว้พรจ้า